มาม่าเผ็ด
ママ。
ครับ
ママ。
วันนี้ ทำตำแตงนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วงอกด้วย <laughs> ใส่ทุกอย่างที่มีในตู้เย็น ดูน้องไข่โตกินหมดถ้วยหนึ่งแล้ว น้องไข่โตกินขนมจีนหมดหนึ่งถ้วยแล้วพุ่นอันนี้ขอเพิ่มด้วยเนี่ยนี่ถ้วยที่สอง เบ้ยทาโซยข้าวปุ้น น้องไข่โตกินตำแตงยังไม่ได้เป็นเผ็ด แซ่บบ่ น้องคือเอาเก้าอี้มามาไป ไข่โตเอาเก้าอี้มามาไปนั่งอ่ะ คือว่านั่งเก้าอี้กับของ
バイバイ。
自分の椅子あるどうして座ってないの？
ママ。
うん、いいよ、座って。นั่งโหลดนั่งของมามา
ママ。
ครับนั่งเลยครับ
ママこっち。
อืมครับกินเลยกินเลย
ママこっちじゃない。
อืมいいよ
こっちママ。
มัมいいよ อ่ำบ้อง แซ่บไหม ทั้งกินทั้งเบิ่งหนังเลยน้องไข่โต อร่อยไหมล่ะ กินหมดถ้วยหนึ่งแล้วน้องไข่ตัวนี้ถ้วยที่สองเบิดเนี่ยตั้งแต่ตอนแม่บีบข้าวปุ้นแล้วไปยืนกินอยู่พุ่นน่ะ กว่าจะตำแตงเสร็จน้องกินหมดถ้วยหนึ่งแล้ว อร่อยเหรอลูก มักเส้นมักข้าวปุ้นน้องไข่โต
กูมาบาบา
มาค่ะมากินตำแตงกับขนมจีน
อาเจนกูมา
เอาเนี่ยฮะให้เขากล่องนั้น <laughs> หอมมะนาว มันก็เคี้ยงกันตัวคือ
อีจ้า
คือมาใส่ขางขัว น้องไก่ตัวมาใส่ขางใส่อีใส่ อืม อร่อย อืม ตำสองหน่วยผมเลยนะ
กุมา
อืม อร่อยค่ะ เส้นขนมจีนมันเส้นใหญ่โพดพี่น้องมันอายามักเส้นน้อย ป้าป่าซื้อเส้นใหญ่มาไว้ก็เลยได้ใส่ เส้นใหญ่ มักเส้นน้อยๆเส้นขนมจีน มันยังเข้าน้ำเข้าเนื้อดีอันนี้มันเส้นใหญ่
ยำ แม่
แต่ก็อร่อย
น้ำก็แม่
อืม
บ้าบู
ไม่ต้องโชว์ดอกลูกอืม อ๋อขวนมา น้องแค่ตัวยกเส้นโชว์จังวะโอ้โหถ้วย เฮียกับพองกันพี่น้องเอ้ย
ดูตา
อ้นอัวด้วยนะ อืม แซ่บบ่น้ำ อืม แซ่บจัดจานพี่น้องเลย เอ้หูเบิดถ้วย ใครต้องหูเบิดถ้วยเลยติลูก น้ำมาแล้วกินเสร็จมัน อร่อยไหม มาม่าเผ็ด
มาม่า
ครับ
มาม่า
อร่อยเหรอ กินเลยครับ โอ้มาม่าเผ็ด
ดี นุ่ม นุ่ม
อืม
น่ะกวด
อืม ให้ตกกินปลาซิวไหม เดี๋ยวมาแปลปลาซิวมาให้ เผ็ดแปลแนวแปลปลาซิวมาแก่เผ็ดก่อนพี่น้อง
เป๊ะ เป๊ะ ชุด ชุด อันนี้ชุดอันนี้ชุดที่เรา เออ มากับ มันกับใจ เรา นะ เฮ้ นั่น เฮ้
เอาอย่าเฮ็ด กูได้ปล่อยเฮ็ดของมาม่า
เฮ้ เฮ้ นั่นเฮ้
นี่นี่
ป้าเป๊ะ เนี่ย
เอามามา
จ้า
มาเอาปลาซิวให้ อันนี้กินมานี่ปลาซิว เดี๋ยวแกะให้อันนี้
จ้า
อาหารหมาตอนนี้ <laughs> อาหารหมา เมื่อมาม่าแกะให้ มันเหมือนอาหารหมาน่ะ คารุบิสึ แม่นปะคารุบาสึ มันเป็นแท่งๆเหมือนอาหารหมานะ เอฟ ซี ค่อยๆกัดกินเด้อ กัดคำแย้มหย่ำบ่แหลก มันเป็นเนื้อนะคะ
โอ้ไม่ มิวมิว
อืม ปิ้วๆนั่นละนางดีๆ อร่อยนะ อืม ปลาซิวน้อย
พูด
อ่าเอิญปลาซิวหน่อย
จ้าเจ้า
กินน้ำได้ลูกละ แคลเซียมสูงอ่ะ น้องให้ตัวกินเขาแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เราเห็นแม่กินข้าวปุ้นแล้วเลยอยากน้ำอีก นี่น้องไข่โตกินข้าวผัดไข่ ใส่อัน แครอท ใส่ไข่ใส่แครอทแล้วก็ ใส่หอมหัวใหญ่พร้อม มากมาก ไข่โตชอบกินผักครับ อืม ปลาซิว อืม
มันมัน มันกัด
อร่อยไหมบอก เอฟ ซี ก่อน อย่าไปแหง ถ้าไปแหง
อืม
ได้แม่
อืม
มันบ่ดีลูกนิสัยบ่ดี
อืม อืม
อืม โอ้แก้เผ็ดได้นะอร่อยนะเนี่ย ว่ามันมันสิบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ยใส่ไปหกเจ็ดหน่วย ว้า ไม่ได้กินเผ็ดโดนหรอก
กินแป๊บ น่ะ
มามากินเผ็ด <laughs> bye bye เอฟ ซี ก่อนแล้ว ไข่โต bye bye เอฟ ซี ก่อน เดี๋ยวไข่โตขอตัวกินข้าวต่อนะครับ อืม
ขออีกเลย
อืม <laughs> bye bye เอฟ ซี ก่อนลูก bye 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 เอฟ ซี ก่อน ขอบคุณครับผม
อืม
อืมอย่าไปใส่หน้าลูก มันสกปรก bye bye ครับ
แม่ปะ
นายปะอืม อร่อย อร่อย